สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะตั้งใจมาเที่ยวน้ำตกคลองลานค่ะแต่ต้องผิดหวังนะคะเจ้าหน้าที่นะคะแจ้งว่าที่จอดรถเต็มค่ะเลยต้องกลับรถนะคะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีเป้าหมายใหม่ค่ะทุกคนเราจะไปเที่ยวสวนดอกไม้กันค่ะสวนดอกไม้ก็ตั้งอยู่ไม่ไกลน้ำตกคลองลานเลยนะคะน้ำตกคลองลานนะคะคนเต็มมากคนเยอะมากนะช่วงเทศกาลดูสิคะรถติดเวอร์
นี่ 80 บาทค่าเข้า
ถามพอแล้วลูก
ในส่วนบัตรค่าเข้านะคะสามารถนำไปเป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้ถึง20 บาทอีกด้วยนะไม่รอช้าค่ะเรามุ่งหน้าไปที่เครื่องดื่มเลยค่ะเพราะว่าอากาศร้อนมาก
สั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวกินด้วยกัน
เออสั่งชาเขียวให้ไง
รอสักพักใหญ่ๆเราก็ได้เครื่องดื่มเป็นที่เรียบร้อยเด็กๆดื่มแล้วชื่นใจใช่ไหมล่ะคะ
นี
เสียงเราไปเดินเล่นยังไง
่ <laughs>
บอกคือเนาะ
เรากินกันเสร็จแล้วก็ไปเดินเที่ยวกันเนาะ
เสียงเธอนี่อ้อนเลยนะ เสียงเธอนี่อ้อนจริงนะ
Khlong Lan Flora Park คาเฟ่สวนดอกไม้เปิดปิดเวลา 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มใครสนใจก็แวะมาเที่ยวได้นะคะดอกไม้กำลังสวยเลยไม่ไกลจากน้ำตกคลองลานเลยนะหลังจากเด็กๆเติมพลังเป็นที่เรียบร้อยก็ออกไปถ่ายรูปกันเลยจ้าดอกไม้สวยๆทั้งนั้นมุมถ่ายรูปก็เยอะด้วยค่ะ
อันหนึ่งสองสาม
สองนิ้วด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อย คนสวย อันหนึ่งสองสาม
มัวแต่ถ่ายเด็กๆถ่ายตัวเองมั่งดีกว่าใครที่จะมานะคะแนะนำให้มาตอนเช้าเพราะว่าตอนสายๆเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยค่ะทุกคนช่วงเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นแดดร่มลมตกนะคะอากาศกำลังดีแสงกำลังสวยเวลาช่วงนี้ก็เหมาะสมนะคะในการถ่ายรูปเนาะแล้วก็ไม่ร้อนอีกด้วยใครที่สนใจก็แวะเวียนกันมาเยอะๆนะคะทุกคน